สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บีบีกันอุบลก็มีปืนสั้นแบลงค์กันมาแนะนำอีกเช่นเคยครับ ตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณปีก่อนนู้น ของก็หมดแล้วก็ขาดไปเป็นปีเลยนะฮะ ก็มาพร้อมกันเลยกับ ตัว full auto อันนี้ผมทำเป็นคลิปแยกเนาะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป ตัวนี้เป็นแบลงค์กัน ของ Eco ชื่อรุ่น AC นะฮะตัวกล่องจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลย นี่ AC ดูภาพก็รู้แล้วว่า เหมือนปืนอะไร <laughs> ก็เหมือนปืนอูซี่นะครับปืนกลมืออูซี่นะฮะ ด้านข้างกล่องก็เป็นแบบนี้เป็นกล่องกระดาษนะครับเพราะว่าตัวปืนมันใหญ่ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยล็อตนี้ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมาก คือขายในราคาเท่าเดิมเท่าล็อตก่อน 9,500 แต่ล็อตนี้ได้ magazine เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวรวมเป็น3มันนะฮะ magazine ข้างในมีอะไรบ้างมาเปิดดูครับ เปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอแบบนี้เลยในกล่องนะครับ unbox จากโรงงานมาก็เป็นแบบนี้เลย ก็จะมี magazine ตัวยาว นี่นะฮะ ก็ปั๊ม มาเลย My Max นี่ ความจุ บอกตัวเลขด้วยนะฮะสูงสุด25นัด นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ตอกเลข92ด้วย แคล9 มม PK Make in ตุรกี คือใส่ได้กับ อีโครุ่นเบเรต้านะครับ92เนาะแล้วก็มีแม็กก็ตัวเดียวกับ ตัวเบเรต้า แจ็คเกิลดูโอเลยนะฮะ อันนี้17 15นะครับแต่ใส่เต็มได้17นี่เป็น2อันแล้วนะ แล้วก็ที่ตัวปืนอีกหนึ่ง รวมเป็น3แม็กนะฮะล็อตนี้คุ้มมาก แล้วก็ตัวปืน นี่เดี๋ยว มาอธิบายในกล่องต่อในกล่องก็มี โบชัวแคตตาล็อกของ Eco ว่าผลิตรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวเป็นคู่มือของตรงรุ่นเลยนะฮะ ASI นี่ เราสามารถติด dot ติดกล้องได้แบบ ในรูปเลยนะฮะอันนี้ติดไฟฉายด้วย แล้วก็มีสเปคปืนนะครับประมาณนี้ นี่นะคู่มือของเขาก็มีไดแกรมมีชิ้นส่วนอะไรต่างๆโอเคขออนุญาตเก็บกล่องครับผม มาดูที่ตัวปืนกัน นี่ ตัวนี้เป็นแผ่นปิดนะฮะ คือ ถ้าไม่ปิดเอาไว้ในกล่องกระดาษเมื่อกี้ตัวตรงนี้ลำแหลมนะมันจะแทงทะลุกล่องกระดาษฉีกขาดได้นะครับผมคิดว่านะ เขาเลยหาไอ้ตัวนี้ทำมาปิด นะฮะเพราะว่าถ้าจะดึงมันก็ไม่ถนัดมือไม่ได้ช่วยอะไรผมคิดว่าช่วยในเรื่องการแพ็กเกจนะฮะ ตัวนี้ก็ถอดออกได้เลย ตัวปืนภาพรวม คล้ายปืนกลมืออูซี่ นะครับ คล้าย มากๆเลยล่ะ <laughs> ตัว body ทั้งหมดด้านนอกนะครับเป็นพลาสติก ABS นะฮะ นี่ แต่ด้านใน frame ด้านใน ตัวปืนด้านในเป็น Beretta 92 นะฮะ อารมณ์จะคล้ายๆคีดอน ชุดประกอบคีดอนนะครับ แต่ตัวนี้ มันจะถอดไม่ง่ายเหมือนคีดอน มันเพราะว่ามันมีน็อตหลายตัวก็ยึด ยาวเลยไม่ได้ถอดออกเข้า ง่ายแบบคีดอนนะครับก็อารมณ์คล้ายๆกันแต่ว่า คือมันมีตัวปืนจริงข้างในและตัวชุดประกอบด้านนอกนะฮะ แต่รูปทรงก็ อูซี่เลย ฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นกริปด้ามกริปมือ ตัวนี้ปรับเลื่อนไม่ได้นะครับเป็นยึดตายเลย ใต้ด้านนี้มีรางสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์ได้ตรงนี้ อันนี้เป็นคันลัง นี่นะฮะ นี่ คันลังปืน ฝั่งนี้มียี่ห้อ Eco ตรงนี้เป็นคันปรับโหมด มีอยู่3โหมด ปรับขึ้นมาเป็นตัว S นี่ เป็นการเข้า safe นะครับ ถ้าปรับลงมา1คลิกตรง F เป็นการยิง auto คือเหนี่ยวไกทีละนัดนะครับ ถ้ากดลงมาตรง A ล่างสุด เหนี่ยวไกแช่เป็นการยิง full auto นะครับออกโหมด mag เลยนะฮะ อันนี้มีชื่อรุ่นด้วย AC ตรงนี้คือปุ่มปลด magazine ตรงใต้ก็มีหมายเลขประจำปืนนะครับ ปืนทุกกระบอก serial ประจำปืนจะไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวมองจากด้านหลังมองผ่านศูนย์หลังศูนย์หลังร่องบ่านะครับตรงนี้จะเป็นแท่งศูนย์หน้า นี่จะเป็นลักษณะนี้อูซี่ไม่ค่อยได้เล็งอยู่แล้ว <laughs> ส่วนมากเนาะ ปืนแบลงกันไม่ได้เล็งอยู่แล้วล่ะ ด้านหลังก็ มีรางติดดอทติด อุปกรณ์เสริมต่างๆได้นะครับ เพื่อความสวยงาม ดูฝั่งขวาพานท้ายกางออกได้ง่ายๆนะครับคือดึงออกมาเลย มันจะล็อกของมันเองนะครับ วิธีเก็บก็ไม่ยาก เก็บให้เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้แล้ว ดึงมือขึ้นแบบนี้ นี่ ดึงมือยกพานท้ายขึ้นแล้วก็พับ เก็บ ได้เลย ไม่ยาก นี่ ฝั่งขวาก็บอกขนาดกระสุน 9 มม PAK ตรงลูกเลื่อนก็มี Eco AC นะครับเป็นชื่อรุ่น นอกนั้นก็เรียบๆไม่มีอะไร ด้านหน้า ลำกล้องเดี๋ยวนะครับ จะเป็นแบบนี้ กล้องปืนแบลงกัน ตัวแท่งศูนย์หน้าเป็นโลหะนะครับ เหมาะมือ วิธีใช้งาน อันดับแรกเราก็นำแมกกาซีนนะครับ กระสุน 9 มม PAK กระสุนแบลงกันที่ร้านมีจำหน่ายอยู่ 2 แบบนะครับ แบบปลอกเงินโอกุซานแล้วก็ปลอกทองนะครับ ข้อแตกต่างก็คือปลอกเงินหัวจะมนกว่า หัวจะมนกว่าปลอกทองหน่อย โอกาสติดขัดก็น้อยกว่านะฮะ ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ตัวนี้ พูดถึงข้อดีก่อน หัวมนกว่า เวลาป้อนลูกเข้า ทางลาดรังเพลิงทางแรมนี่มันขึ้นไหลง่ายกว่าตัวนี้แน่นอนอยู่แล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือใส่ในปืนจริงยิงได้ครับ ปืน 9 มม นี่แหละ แต่เวลายิงแล้วมันไม่สลัดปลอกนะ เพราะว่ามันไม่มีแรงดันไม่มีหัวกระสุนเนาะ ตัวนี้ปลอกทองปลอกจะยืดยาว หัวไม่มนแบบนี้มันใส่ปืนจริงยิงไม่ได้นะครับ ข้อดีคือไฟแฟลชสวยตัวปลอกทอง นี่แต่โอกาสติดขัดก็มีมากกว่า ปลอกเงินนะครับปลอกเงินเวลายิงแล้วเขม่าจะดำกว่า ปลอกทองนะครับ นี่คือข้อแตกต่างเนาะวิธีใช้งานนำ ปลอกกระสุนจานท้ายปลอกกระสุนมาวางไว้ตรงร่องกว้างๆนี้นะครับ วางแล้วกดเข้าไปเลย กดแล้วก็เลื่อน นี่ บรรจุกระสุนตามใจเราเลย ยิงมันมากตัวนี้ <laughs> เผลอแป๊บเดียววันนั้น คือผมไป test มาแล้วล่ะ <laughs> test มาแล้วค่อยมาอัดคลิปตัวนี้ ก็แป๊บเดียวนะครับ หมดไป4กล่อง <laughs> มันมากนะฮะบรรจุกระสุนก็ตามใจเราเลย แม็กนี้ก็25นัด อีก2แม็กนี้ก็17นัด จุกๆไปเลยนะครับ <laughs> บรรจุกระสุนเสร็จแล้วนำแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืน นี่นะฮะ เปิดพานท้ายออกก่อน ดึงสไลด์ไอ้พีจุด ดึงคันลัง ปล่อยกระสุนเข้ารังเพลิง นี่คือปืนพร้อมยิง ถ้าจะยิงก็ เลือกปรับโหมดได้เลย ถ้ายังไม่ยิงก็เข้า safe นะฮะ เวลาเรา ยิงเสร็จแล้ว เหนี่ยวไกไปแล้ว ขอล้างปลอก จะเกี่ยวกระสุนออกมาแบบนี้ด้านข้างครับนี่ มันจะไหลออกมาเร็วมากนี่ อันนี้คือ ปลอกทอง มันจะมาติดเวลาป้อนกระสุนจะมาติดแล้วนี่ โอกาสติดขัดมีนะครับถ้ามันติดอย่างนี้ทำไง ปลดแม็กก่อน นี่ ดึงสไลด์ถอยหลังเคลียร์ลูก เฮ้ย ขอไป <laughs> มือไปโดนทำผ่านกล้องทำหลังกล้องนะครับ แล้วก็ ใส่กระสุนเข้าไปใหม่ วิธีปืนติดขัดไม่ยากครับ แก้ไขแค่นั้นเองดึงสไลด์ดึงคันหลังถอยหลัง ปล่อยคันหลังนี่ถ้าเป็นปลอกเงินมันก็ไหลปรื๊ดเข้าไปเลย นะนี่ปลอกทองจะติดหน่อย อาจจะมีส่วนคือผมเวลาเราดึง อย่างนี้มันอาจจะตีกลับไม่เร็วเหมือนเวลายิงจริงนะครับยิงจริงมันจะกลับอย่างรวดเร็วมากด้วยแรงสปริง นี่ มันจะเร็วมากเร็วกว่ามือเราโอกาสติดขัดก็อาจจะ ไม่ติดเท่ามือดึงนะครับ นี่นัดสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างแบบนี้ ผิดจุดอีกแล้ว <laughs> คันค้างลูกเลื่อนก็จะค้างแบบนี้นะฮะ วิธีปลดลูกเลื่อนทำไงมันไม่มีปุ่มนะครับไม่มีปุ่มกดปลดลูกเลื่อนนะ ถ้าเรายิงเสร็จแล้วสไลด์มันค้างไอ้ลูกเลื่อนค้างแบบนี้ก็ให้ดึงคันลังมาถอยหลังมานิดนึง ก็เป็นการปลดลูกเลื่อนนั่นเอง เช็ค เหนี่ยวไกเคลียร์เก็บปืนได้นะ ทีนี้ ถ้าเราจะถอดทำความสะอาด เป็นงานใหญ่เลยครับ วิธีทำความสะอาดที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือ ใส่แม็กเปล่า ดึงคันล่าง ค้างโบแบบนี้นะฮะแล้วก็ฉีดน้ำมันล้าง ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดให้ทั่วแล้วก็ใช้แปรงปัด แปรงที่ฟันเก่าๆ เดี๋ยวผมหาแปรงก่อน <laughs> แปรงก็ปัด ประมาณนี้เลยปัด ตรงหน้ารังเพลิงเนี่ยนะ แส้แยง ทำความสะอาดเท่านี้พอนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปการยิงทดสอบเลยครับ ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน Eco AC ในระบบ full auto เลยนะ คราวนี้ปรับมายิงในโหมด auto ธรรมดานะฮะ